สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องเกษตรหัวดำนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผมครับ อ่า มื้อนี้นะครับผมก็สิได้มาเฮ็ดวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการ อ่า เลี้ยงงัวนะครับเนาะ ว่าแต่ละมื้อถ้าเราออกมาเลี้ยงงัวแล้ว แล้วเราเฮ็ดหยังแหน่นะครับ แต่ละมื้อ กิจกรรมนะครับ แต่ละมื้อที่เราเฮ็ดน่ะ สิมีหยังแหน่ ยากบ่ ง่ายบ่นะครับ หลายคนก็มีความสงสัยขึ้นมานะครับว่า ถ้าเราออกมาลาออกจากงานแล้วมาเลี้ยงงัวแล้วนี่ เราสิเฮ็ดได้บ่จั่งซี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาที่เว้าสู่ฟังนะครับเนาะว่า แต่ละมื้อน่ะเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับเนาะ นะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็ได้ หลังจากที่เราได้เอางัวออกล่ามแล้วนะครับเนาะ ล่ามไว้ในคอกแล้ว สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยตอนแรกๆก็คือแปลงหญ้าหรือแปลงปล่อยที่เราสิเฮ็ดไว้นะครับ เพื่อสิให้งัวเราได้มีหม้องย่างหม้องหากินตามอิสระของเขาเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราสิเฮ็ดเสริมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดฮางหญ้านะครับ ฮางหญ้า ฮางหญ้าแล้วก็น้ำนะครับ เพื่อสิให้งัวเราได้กินก็แค่นั้นเองครับผม หลังจากนั้นแล้วเราก็พักผ่อนครับผม ตามอัธยาศัย ไผมีความถนัดเรื่อง เอ่อ <coughs> เอ่อ ค้าขาย ซ่อมรถ หรือสิเฮ็ดกิจกรรมอิหยังต่างๆแต่ละมื้อในชีวิตประจำวันเรานะครับ ก็เฮ็ดเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็ ก็ถือว่ามัน มันมีความอิสระอยู่ครับผม มีความอิสระในการเฮ็ดอยู่ครับ ความอิสระในการใช้ชีวิตเราพร้อม แล้วก็ตามที่ผมมาเฮ็ดเบิ่งก็บ่ได้มีความยุ่งยากหลายปานใดครับ เพียงแต่ว่ามันสิยากแค่ช่วงแรกครับที่เราสิต้อง ต้องเฮ็ดเตรียมสิ่งพื้นฐานที่เราต้อง ต้องมีในการเลี้ยงงัวมันไปก่อนนะครับ มันจั่งสิง่ายครับในการ อ่า เลี้ยงครับผม ก็เฮ็ดคือว่าเอาง่ายคือว่าเฮ็ดให้เราง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับ ก็คือว่าสมัยก่อนเราเลี้ยงก็คือหมายความเลี้ยงก็คือเราก็ต้องเอาออกจากคอกไปล่ามนะครับ ล่ามก็คือหมายความว่าผูกไว้มัดไว้ แล้วบัดนี้ก็ช่วงประมาณเที่ยงๆบ่ายๆจั่งซี้เราก็ต้องไปเฆี่ยนเขา ไปเฆี่ยนงัวน่ะครับ เพื่อสิขยับหม้องกินหญ้าไปเรื่อย แล้วก็ช่วงถ้าช่วงแดดแหน่จั่งซี้เราก็เอา เอางัวไปกินน้ำเนาะครับเนาะ แต่ว่าซึ่งตัวนี้เราคือเราตัดปัญหาออกไปเลยครับ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เราเตรียม เรา เราเตรียมไว้แล้ว แล้วหลังจากที่เราปล่อยแล้ว เรา เราปิดคอก ปิด ปิดหม้องเลี้ยงเราไว้แล้วนะ เราก็ไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ครับผม นะครับ ตามที่ผมบอกมานะครับข้างต้นนะครับ ว่าสิมีการ อ่า ค้าขายหรืออิหยังก็แล้วแต่ครับที่มีความถนัดครับที่ผู้สิมาเฮ็ดมีความถนัดนะครับก็ก็แค่นั้นเองครับผมครับ ก็ก็สิมีการอาจสิมีการพักผ่อนแหน่ <laughs> พักผ่อนเนาะครับเนาะพักผ่อนหลังจากที่เราไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมาเราอาจสิเมื่อยล้าเราก็พักผ่อนเล่นไปได้ตามอัธยาศัยของเราล่ะครับผมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีอิหยังหลายเนาะครับเนาะก็ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่เบิ่งแล้ว อ่า ติดใจสนใจเนาะครับเบิ่งแล้วมีความมักนะครับก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลก์ให้ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆความคิดเห็นทุกๆคอมเมนต์เนาะครับเนาะทางไอ้เจ้าของช่องนะครับทางคือผมเองคือเจ้าของช่องเกษตรหัวดำเนาะครับก็สินำไปปรับปรุงนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดวิดีโอ ดีๆต่อไปขอบคุณหลายๆครับ